ครับเป็น MonsoonSIM Quick Guide นะครับ เราจะมาลองดูวิธีการปรับพื้นที่นะครับ การปรับพื้นที่นะครับ สมมติว่าเราเช่าพื้นที่ยกตัวอย่างเช่นที่เบอร์ลินนะครับ เราเช่าไว้แค่ 50 ตารางเมตรนะครับ ตัวเลขตรงนี้คือตัวเลขที่เช่านะครับ แล้วปรากฏว่าเราสั่งสินค้า หรือต้องการใช้พื้นที่เยอะขึ้นกว่าเดิมนะครับ เราอยากจะปรับพื้นที่ที่เบอร์ลินทำยังไงครับด้วยการเช่าเพิ่มนะครับ เบอร์ลินเป็น retail shop ใช่ไหมครับ ก็กลับไปกดที่ retail นะครับ เลือก location นะครับ พอเลือก location นะครับ เราก็จะสามารถที่จะมา rental manage คือจัดการการเช่าได้ใหม่นะครับ ซึ่งอย่างที่เบอร์ลินนะครับ เราเช่าในวันที่เป็นสัญญาแบบ daily แปลว่าเราสามารถปรับเปลี่ยนพื้นที่เป็นขนาดเมื่อไหร่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ผมจะลองดูนะครับ เช่นปรับจาก 50 เป็น 200 นะครับ โดยที่สัญญาเช่านั้นยังคงเป็นแบบเหมือนเดิมนะครับ ต้องขออภัยนะฮะพอดีตอนนี้ผมมีตัว robot นี่นะครับ ที่แต่ว่าทำมาแทรกกันนะฮะเมื่อกี้ robot ได้เปลี่ยนสัญญาเช่าแล้วเห็นไหมครับ จากเดิมที่เป็น daily นะครับ มาเป็นสัญญาเช่า 7 วัน ในกรณีแบบนี้นะครับ สัญญาเช่าที่ 2 นะครับ 7 วันใช่ไหมครับ แล้วสัญญาจะ auto renew วันที่ 10 หากเราต้องการเปลี่ยนสัญญาเช่าในกรณีแบบนี้นะครับ เราต้อง submit สัญญาใหม่ก่อนวันที่ 10 ครับ ผมลองเปลี่ยนนะครับเป็น 200 นะครับ แล้วเรายังคงสัญญาเช่าเป็น 7 วันต่อไปนะครับ แล้วเราก็ submit ครับที่แฟรงก์เฟิร์ต นะครับ เรามาลองดูนะครับ พอหลังจากวันที่ 10 นะครับ พื้นที่ของเรานะครับ ดูนะครับ หลังจากวันที่ 10 เนี่ย เราเช่าจาก 100 เป็น 200 ตารางเมตรนะครับ โดยที่สัญญาจะมี การเกิดขึ้นหลังจากวันที่ 10 เพราะวันที่ 10 คือสัญญาสุดท้ายของวันเดิมครับ เรามาลองดูนะครับ อันนี้คือวันที่ 10 นะครับ ผมเร่งเวลาให้เร็วนะครับ เวลาเล่นเกมจริงๆ ไม่เร็วขนาดนี้นะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นดูนะครับ เดี๋ยวพอหลังจากสัญญาวันที่ 10 จบลงนะครับ เขาก็จะ Automatic Renew เป็นสัญญาใหม่ เรามาลองดูกันครับ เห็นไหมครับ คราวนี้พอหมดวันที่ 10 และขึ้นวันที่ 11 แล้วนะครับ เราก็ได้เปลี่ยนพื้นที่เช่าจาก 100 ตารางเมตรเป็น 200 ตารางเมตร เห็นไหมครับ โดยที่พื้นที่เช่านี้นะครับ ก็จะยาวไปอีกครั้งหนึ่งแล้วก็จะสามารถ Automatic Renew ได้วันที่ 18 หากอยากจะเปลี่ยนพื้นที่อีกนะครับ ในสัญญาใน location นี้นะครับ ก็จะต้อง submit สัญญาใหม่ก่อนวันที่ 18 เห็นไหมครับ อันนี้ก็คือ MonsoonSIM นะครับ วิธีการเปลี่ยนพื้นที่เช่าครับ อย่าลืมว่าต้องไม่ติดสัญญาเช่านะครับ หรือให้สัญญาเช่าเดิมนั้นสิ้นสุดก่อนนะครับ และจะต้อง submit ก่อนที่จะถึงวัน auto renew ครับ